ภาพที่คนไทยทุกคนคุ้นเคยคือการได้เห็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการเยี่ยมเยียนพระสงฆ์นิกรของพระองค์อย่างสม่ำเสมอทั่วทุกภูมิภาค ทรงอุทิศเวลาและพระวรกายอย่างไม่ทรงรู้สึกเหน็ดเหนื่อยโดยเฉพาะเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ ระยะแรกทรงพบว่าราษฎรที่เจ็บป่วยเข้าไม่ถึงการดูแลรักษาขาดแคลนหมอและสถานพยาบาลจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แพทย์ประจำพระองค์และแพทย์ที่ตามเสด็จไปตรวจรักษาผู้เจ็บป่วยเหล่านั้น ในรายที่อาการหนักหรือมีโรคซับซ้อนมากๆให้ส่งรักษาต่อในโรงพยาบาลประจำจังหวัด และส่งรับไว้เป็นผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ การพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ด้านการรักษาพยาบาลนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงรับมาดำเนินการเพื่อทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คนไข้เหล่านี้เรียกว่าคนไข้หรือผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์จะอยู่ในความอนุเคราะห์ของทั้งสองพระองค์
เข้าไปในในบ้านบ้างหรือเปล่าหนังสือ
ระหว่างทรงเยี่ยมราษฎร
ไปหมองอื่น
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
หน้ายุโคกนะ
จะประทับลง
โอ้นาย
และรับสั่งถามอาการ
แล้วทำได้
ตลอดถึงความเป็นอยู่ของครอบครัว
ทั้งสิบห้าไร่ไหม
ด้วยพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใย
เฮ็ดเฮ็ดนาได้สิบห้าไร่บ่
ทรงจดบันทึกด้วยพระองค์เอง การพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์แก่ราษฎร ไม่ได้จำกัดเฉพาะผู้ป่วยที่ทรงพบ หรือผู้ป่วยที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเท่านั้น บางรายทรงทราบจากสื่อต่างๆจะพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในการรักษาโดยทั่วถึงกัน การดูแลเอาใจใส่ไม่ได้จำกัดเฉพาะตัวผู้ป่วยเองเท่านั้น หากแต่ครอบคลุมไปถึงครอบครัวผู้ป่วยด้วย ในระยะหลังแม้จะไม่ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนราษฎรในพื้นที่ต่างๆแต่ยังทรงรับคนไข้ที่มีความทุกข์และยากจนมาดูแล โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถคัดกรองจดหมายที่ส่งมาจากทั่วสารทิศ เพื่อพระราชทานความช่วยเหลือและดูแลดุจญาติมิตร เช่นนางสาวมันตนาพรหมรินทร์จากจังหวัดชลบุรี ป่วยเป็นโรคพาร์กินสัน มีฐานะยากจน ไม่สามารถรักษาโรคร้ายได้ เพราะค่ารักษาแพงมาก จึงเขียนจดหมายมาขอรับพระราชทานความช่วยเหลือ
อาการตอนแรกนะคะ คือจะปวดแขน แล้วก็ปวดคอตรงนี้มากเลยค่ะ แล้วมันก็จะบิดเบี้ยวไปทางด้านขวามาก มันทรมานมากเลย ก็กินนอนก็ลำบากอย่างเงี้ยค่ะ ต้องคอยให้แม่แบบป้อนข้าวป้อนน้ำให้ค่ะ ถ้าอยู่คนเดียวก็จะนอนกินอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแม่อยู่แม่ก็จะป้อนข้าวให้กิน
หลังได้รับการรักษาจากแพทย์โรงพยาบาลศิริราช ด้วยการผ่าตัดใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้า ทำให้อาการดีขึ้นมาก สามารถทำงานหาเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้
ดีใจมากรู้สึกว่าแบบ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้ เหมือนกับว่าเป็นคนที่มีบุญคนหนึ่งที่ได้รับพระมหากรุณามากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ตรงนี้คือชีวิตอาจจะแบบย่ำแย่มาก การงานก็คงจะไม่ได้ทำเพราะว่าสุขภาพไม่ดีคงไม่มีกำลังกายกำลังใจในการทำงาน
แม้วันเวลาล่วงไป เหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทย ต่างยังคงจดจำภาพความประทับใจ ในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ดั่งน้ำทิพย์ชโลมใจ ให้ผู้ป่วยยากไร้ หายจากอาการเจ็บป่วย ทุกข์ทรมาน มีชีวิต มีความหวัง มีอนาคตที่ดี เพื่อเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไป